ความสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่นแข็งแรงขึ้นทุกวันของนครหลวงของทั้งสองประเทศไทยและลาว สืบต่อยืนยาวมั่นคงตลอดไป เพราะว่าคณะของกรุงเทพมหานครได้ทำการต้อนรับเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทน์พร้อมด้วยคณะผู้แทนหารือร่วมมือกันในอนาคตของสองประเทศเรา นายชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้ทำการต้อนรับท่านอาสพางทอง ศรีพันดอน เจ้าครองนครหลวงเวียงจันทน์ทั้งสองเนี่ยเป็นผู้นำของนครหลวงของไทยและลาว พร้อมด้วยคณะผู้แทนนครหลวงเวียงจันทน์ ผู้แทนสถานทูตได้เข้าเยี่ยมคารวะและพบปะหารือกัน ในความร่วมมือในอนาคตระหว่างกรุงเทพมหานครและนครหลวงเวียงจันทน์ สายสัมพันธ์อย่างนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้วครับตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจากอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันและในสมัยที่แล้วนั่นคือ ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านเป็นผู้ว่าราชการของจังหวัดกรุงเทพมหานครนครหลวงของประเทศไทยซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีงามมากับสปปลาวโดยตลอดได้มีการเยี่ยมเยือนได้อำนวยความสุขของวัคซีนที่ทำให้คนลาวที่อยู่ในไทยได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วหน้า หรือการส่งมอบรถดับเพลิงที่มอบให้กับนครหลวงเวียงจันทน์สองนครหลวงให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นตลอดไป และมาครั้งนี้ท่านอาสพางทองศรีพันดอนท่านเป็นเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทน์ได้เข้าไปเยี่ยมเยือนได้เข้าไปประชุมกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมปรึกษาหารือกันหลายๆส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทางด้านสาธารณสุขทางด้านการท่องเที่ยวหรือแม้แต่แรงงาน ซึ่งจะเห็นว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเป็นสิ่งที่ทางด้านกรุงเทพมหานครและสปปลาวได้ร่วมแบ่งปันข้อมูลวิธีการซึ่งกันและกันเพื่อหวังว่าสองประเทศนี้จะไปมาหาสู่และเยี่ยมเยียนกันและก็มีวิถีชีวิตที่เหมือนเหมือนกัน ในการประชุมครั้งนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนกันทางด้านการศึกษานั่นคือการแลกเปลี่ยนทางด้านการสอนของบุคลากรการศึกษาของทั้งสองเมืองและความคิดริเริ่มโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนกันในสังกัดกรุงเทพมหานครและนักเรียนของนครหลวงเวียงจันทน์และการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการเรียนการสอนระหว่างทางหลายๆหน่วยงานได้ทำการศึกษาหาความรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนวิธีการซึ่งกันและกันนักเรียนไทยได้ทำการเยี่ยมเยือนได้ทำการเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีการศึกษาของสปปลาวและขณะเดียวกันนักเรียนของสปปลาวเองก็เดินทางเข้ามาเรียนรู้ศึกษางานที่เมืองไทยเหมือนกันและนี่คือส่วนของภาครัฐที่เห็นถึงความสำคัญและทุกๆหน่วยงานก็ช่วยกันขับเคลื่อนให้การศึกษาของทั้งสองประเทศเนี่ยเท่าเทียมกัน ทางด้านสาธารณสุข ทางด้านกรุงเทพมหานครก็ได้แบ่งปันองค์ความรู้ด้านแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดทางด้าน Telemedicine ผ่านการนำใช้แอปพลิเคชันหมอกทม และความร่วมมือด้านการแพทย์กับโรงพยาบาลวชิระพยาบาล และการบริหารจัดการเมือง ร่วมกับมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช โดยมีการจัดตั้งแผนการฝึกซ้อม นั่นคือ Tabletop Exercise ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ของทั้งสองเมือง เพื่อให้บุคลากรทั้งสองประเทศได้มีทักษะความพร้อมในการปฏิบัติงาน และแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน การพัฒนาระบบข้อมูลสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการด้านสาธารณสุขให้ดีมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นว่าตลอดสองริมน้ำโขงได้มีความสัมพันธ์ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยกันอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีซึ่งกันและกัน ทางด้านโรงพยาบาลของนครหลวงเวียงจันทน์เองก็ดี หรือโรงพยาบาลแม่และเด็กได้เข้าไปเยี่ยมเยือนโรงพยาบาลจังหวัดหนองคาย และขณะเดียวกันโรงพยาบาลจังหวัดหนองคายก็ได้กลับเข้ามาเยี่ยมเยือนในฝั่งของโรงพยาบาลของนครหลวงเวียงจันทน์ต้องหลายครั้งเพื่อความสัมพันธ์ที่แนบแน่น เพื่อหวังอย่างยิ่งว่าให้เราทั้งสองประเทศ คนไทยและคนลาวได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร สาธารณสุข การรักษาพยาบาลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทางด้านการท่องเที่ยว ความร่วมมือของการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ระหว่างกรุงเทพมหานครและนครหลวงเวียงจันทน์ โดยแลกเปลี่ยนการส่งเสริมเศรษฐกิจกลางคืน เพราะเราสองประเทศนี้มีอะไรที่คล้ายคลึงกัน มีประวัติศาสตร์ มีที่มา มีเสน่ห์ที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยหลงไหลที่จะมาเยี่ยมเยือนไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยเองก็ดี หรือเดินทางต่อมาที่สปปลาวเองก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส่งเสริมเศรษฐกิจทางด้านกลางคืน Midnight Economy เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเติบโตของธุรกิจกลางคืน และการส่งเสริมเศรษฐกิจเส้นเลือดฝอย การจัดพื้นที่ขายสินค้าให้กับผู้ค้าแผงลอย หรือการยกระดับคุณภาพอาหารริมทาง หรือเราคุ้นกันที่เรียกว่า สตรีทฟู้ด เป็นที่โด่งดังมากในประเทศทั่วโลก ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติ เราจะเห็นว่าที่เมืองไทย สตรีทฟู้ดที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยมีชื่อเสียงมาก ไม่ว่าจะเป็นตลาดหัวมุมเมือง เยาวราช หรือถนนข้าวสาร ที่เรามักจะเดินเล่น อยากกินอะไร อยากทานอะไร ก็เลือกได้ตามใจชอบ ขอเพียงแค่คุณเตรียมท้องให้ว่างเท่านั้นเอง และที่สปปลาวเองก็ดี ก็มีวิธีการของสตรีทฟู้ด ตลาดร่มแดง ตลาดกลางคืน อยู่ทั่วไปหลายแห่ง เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดประโยชน์มากๆของทั้งสองเมือง ที่จะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน ให้เกิดเป็นแรงดึงดูดของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไป ด้านการฝึกฝนแรงงาน กรุงเทพมหานครสามารถให้บุคลากร ผู้เชี่ยวชาญ ทักษะเฉพาะทางจากโรงเรียนฝึกอาชีพของกรุงเทพมหานคร ทำการสอนในรูปแบบออนไลน์ หรือส่งบุคลากร หรือไปช่วยฝึกสอน ณ นครหลวงเวียงจันทน์ ตามนโยบายฝึกอาชีพ พัฒนาทักษะ ยุคใหม่ตอบโจทย์ตลาดงาน ซึ่งณตรงนี้ทางภาคแรงงาน ก็เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการเจริญเติบโตของทั้งสองประเทศขาดไม่ได้เลย ที่ทางภาคแรงงานจะช่วยทำให้ในการผลิตในการก่อสร้าง เพราะธุรกิจขนาดใหญ่ต้องขับเคลื่อนด้วยแรงงานที่มีคุณภาพ และในโอกาสนี้ท่านเจ้าผู้ครองนคร ท่านอาสพางทองสิงห์พันดอน ได้เชิญท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เยี่ยมเยือนนครหลวงเวียงจันทน์ เพื่อความร่วมมือที่ใกล้ชิด และเชิญเข้าร่วมงานกองประชุมอาเซียน ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปปลาว จะเป็นเจ้าภาพในปีนี้ด้วย นี่แหละครับ คือความสัมพันธ์ของไทยและลาว ทุกๆหน่วยงานช่วยกันผลักดันให้เกิดความรักความแพง ความสัมพันธ์ไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนกัน แบ่งปันกัน เพื่อให้เราสองประเทศไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ตาม จากหน่วยงานเล็กๆ หน่วยงานเมือง หน่วยงานแขวง จนกระทั่งถึงประเทศ หรือแม้แต่สองเมืองหลวง เมืองใหญ่ของไทยและลาว ก็ยังผูกพันและรักกันตลอดมา
เธอกับฉัน แค่มองตากันก็เข้าใจ จะนานสักแค่ไหน แต่ความจริงใจไม่เคยเปลี่ยน โลกจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันหมุนไป แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ชาชาดาชาชา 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 ชาดา สบายดีนะ อยากขอบคุณที่ทักทายกัน สบายดีครับ เฮาฮักแพงกันไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณที่ส่งรอยยิ้ม ขอบใจที่ห่วงใยกัน ดีใจที่ไปนำกัน ติดตามกันมาตลอดไป แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้องไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ฟ้าก็ดูสวย แต่รอยยิ้มเธอดูสวยกว่า ดาวประดับฟ้า เหมือนดังกับปลาที่คู่กับน้ำ เธอจะคู่กับฉัน เรามีกันและกัน จะเก็บเอาความสัมพันธ์ดีๆนั้นไว้ตลอดกาล ชาชาดาชาชา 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 ชาดา ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเรื่อยมา เธอยิ้มส่งมาให้ฉัน เรายิ้มให้กันและกัน เราผูกความสัมพันธ์ ไทยลาวนั้นใช่อื่นไกล อยากขอบใจจากใจ พี่น้องไทยลาว together แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้องไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไทยลาว together.